สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชม รายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู พริกเครือนะครับ ตัวนี้เป็นพริกเครือ เป็นพริกที่อายุค่อนข้างจะยืนนะครับ ก็คืออายุจะอยู่ได้ประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราจะ นำพริกตัวนี้ไปขยายพันธุ์ นะครับ โดยการเสียบยอดนะครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่เร็วขึ้น ครับ นี่ก็คือสวนพริก ครับปลูกไว้กินเองนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นพริกปลอดสารครับ ครับ ต่อไปเดี๋ยว ต้องไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ ตัดยอดพริกนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้เราก็มี อุปกรณ์ที่เราต้องมาแล้วก็ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือยอดพริก ตัวนี้ ยอดพริกเครือนะครับ เราตัดมาประมาณ ตัวนี้เราตัดมาประมาณสิบห้าเซน ความยาวใช้ประมาณสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือ แก้วน้ำพลาสติกนะครับ ใส่ดิน เป็นดินที่มีความชื้นที่พอดีนะครับ คือ ไม่แห้งเกินไป ไม่แฉะเกินไป แล้วก็จะมีหนังยางกับถุงพลาสติกไว้ครอบนะครับ สำหรับขั้นตอนการ เตรียม ยอดนะครับ คือยอดพริกเนี่ย เราจะต้องเอาส่วนที่ไม่อ่อนเกินไป ไม่แก่เกินไปนะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ สภาพ ยอดนะครับ แล้วก็เราจะแต่งเอาไว้ข้างล่างเนี่ยออก ถ้ามีเม็ดก็เอาออกนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เนี่ยเราจะต้องเอาออก มีเม็ด มีดอก เราจะต้องเอาออกให้หมดนะครับ ส่วนที่เป็นเม็ดเป็นดอกนะครับ แล้วก็เหลือใบไว้นิดหน่อย หลังจากที่เราแต่งยอดพริกแล้วก็จะได้ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือ เราเหลือยอดข้างบนนิดหน่อย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราจะริบใบออกนะครับ แล้วก็ส่วน ส่วนรอยตัดเนี่ยเราจะทำให้เป็นปากฉลามนะครับ ก็คือให้เขาสามารถที่จะ เกิดรากได้เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเสียบ เสียบลงใน แก้วพลาสติกนะครับในดินนะครับที่เราเตรียมนะครับ เราก็จะเสียบลงไปเลย นะครับลงไปประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ตอนนี้เราเจาะรูไว้แล้วนะครับ เราก็เสียบลงไปประมาณนิ้วครึ่งแล้วก็ กดให้แน่นนะครับ คือ ขั้นตอนที่สำคัญเลยก็คือเราต้องกดให้แน่นนะครับ คือการออกรากเนี่ยจะออกช้าออกเร็วขึ้นอยู่กับการกดนะครับ คือถ้าเกิด เราไม่กดเลยเนี่ยอาจจะออกรากช้านิดนึง หรือไม่ออกเลยนะครับถ้าเกิด ยอดพริกสามารถเคลื่อนไหวได้นี่ส่วนใหญ่จะไม่ออกรากนะครับแล้วก็จะเน่าเสีย เราต้องกดให้แน่นครับ ดินเนี่ยเราจะใส่อยู่ประมาณ สามในสี่ของแก้วนะครับ ถ้า จะให้สะดวกก็เราก็เอาดินใส่แล้วก็เจาะรูด้วยนะครับใช้ไม้เสียบทำเป็นรูก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการเสียบแล้วก็ชำนะครับพยายามให้ตรงที่สุดนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยครอบเพื่อไม่ให้มีการ ระเหยของน้ำนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการที่เรา จะขยายพันธุ์พริกนะครับไม่ว่าพริกเป็นพริกสายพันธุ์อะไรเราก็ทำได้ครับในลักษณะนี้ครับ อย่างนี้ จะใช้ความ คือเราสามารถนำไปปลูกได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ปกติแล้วถ้าเราทำเนี่ยก็ประมาณสามสัปดาห์ นำไปปลูกได้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีพริกอยู่แล้วต้องการขยายเพิ่มก็ทำได้ครับตัวนี้ คือท่านไม่ต้องรอเมล็ดนะครับเมล็ดเนี่ยกว่าจะปลูกได้แล้วเพาะมาก็ต้องประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ แล้วก็กว่าจะออกดอกออกผลเนี่ยก็นาน ก็ต้องครบสามเดือนนะครับตัวนี้ เราสามารถ ทำได้ภายใน ยี่สิบเอ็ดวันนะครับแล้วปลูกได้เลยแล้วก็เริ่มออกดอกออกผลเลยนะครับ นี่ก็คือในส่วนที่เรา ชำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบ ต่อไปเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ในที่ร่มประมาณยี่สิบเอ็ดวัน นะครับแล้วก็ดูรากสมบูรณ์สามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับ เพราะปกติแล้วจะไม่เกินยี่สิบเอ็ดวันครับตัวนี้ สามารถที่จะนำไปปลูกได้ ครับผมแล้วก็เป็นการ ขยายพันธุ์ที่ได้ผลผลิตค่อนข้างจะเร็ว นะครับแล้วก็ เราสามารถเก็บผลผลิตได้เร็วนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเรายอดที่มัน เริ่มติดดอกแล้ว เพราะว่าเขาฟื้นเขาก็จะเริ่มติดดอกออกผลต่อไปเลยนะครับ ครับนี่ก็คือเทคนิคของการ ชำพริกจากยอดนะครับ สามารถใช้กับพริกได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่มารับชม รายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับวันนี้ ก็สวัสดีครับ